เช้าของวันใหม่ครับที่หลวงพระบางครับ ผมกำลังเริ่มต้นการเดินทางจากหลวงพระบางไปหนองเขียวครับรถตู้มารับถึงหน้าที่พักเลยครับไอ้สบายดี
สบายดี
ไปส่งหนองเขียวเด้อไอเด้อพาไปตามหาธรรมชาติงามๆไปเด้อไอทีมงานไลวินโดครับไกด์นำเที่ยวคู่ใจครับกับการประสานงานติดต่อรถนำเที่ยวให้พี่น้องรถโดยสารจากหลวงพระบางไปหนองเขียวไอ้คนละเท่าไหร่ไอ้แสนห้าหมื่นบาทเลยบ่โอ้เอาแพงแท้ หนึ่งแสนห้าหมื่นกีบครับรถโดยสารช่วงเจ็ดแปดโมงโซนเจ็ดแปดโมงผู้คนหลายครับกำลังซื้อของเตรียมไปเฮ็ดอาหารขายพี่น้องเตรียมพบกับบรรยากาศการเดินทางพี่น้องเขาจะไปชมธรรมชาติเส้นทางจากหนองเขียวไปพงสาลีด้วยเรือโดยสารครับเขาจะไปนอนค้างคืนที่เมืองขวาครับพี่น้องจากหลวงพระบางไปหนองเขียวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับทางเหนือเลยมันจะเป็นจุดที่มีวิวสวยงามโดยเฉพาะผาชมนางผาแดงซึ่งเป็นจุดขึ้นไปยอดภูเขาแล้วก็ชมวิวหมู่บ้านหนองเขียวซึ่งเป็นหมู่บ้านอยู่กลางป่าภูเขาแล้วก็มีแม่น้ำอูไหลผ่านครับพี่น้องรถตู้นี่เขาจะมารับถึงหน้าห้องพักแล้วก็แล้วก็วนเอาลูกค้าตามห้องพักที่เพิ่นจองไปนะครับพี่น้องนี่เป็นถนนเส้นริมแม่น้ำโขงครับแถบนี้ที่พักเต็มเลยพี่น้องบุญเจริญริเวอร์ไซด์หรือจะเป็นพวกที่พักของจีนก็มีครับพี่น้องแถบนี้เส้นทาง slow life ดีครับตึกสวยทุกจุดเลยครับทุกซอยในตัวเมืองหลวงพระบางเลยครับจะเป็นตึกสมัยเก่าพี่น้องเพิ่น renovate เป็นคาเฟ่ที่พักเกสต์เฮาส์ครับแถบนี้มีบ้านพักหลายเลยครับร้านกาแฟประชานิยมผู้คนล้นร้านเลยพี่น้องร้านยอดฮิตของคนไทยครับคนไทยมักมากินข้าวร้านกาแฟประชานิยมพี่น้องไอ้จักชั่วโมงฮอดไอ้
สามชั่วโมงไป
สามชั่วโมงปลายเนาะอ๋อโดยโดย
ได้แล้วได้ก่อนท่อนนะเจอกันอยู่ไสเฮานะน่าพอเจอกันไหมต้นพวกเราอ่าพังพังมือมือหน้าพี่เนาะทางมือหน้าพี่เนาะ
น้ำพุในตัวเมืองหลวงพระบางจุดนี้สี่ห้าโมงแลงจะมีร้านงัวปิ้นขายบ่นี้พี่น้อง
โอเค จีนเนาะอ่าฮะ
ผ่านทางเส้นนี้มีตลาด ข้างทางครับขายพืชผักอาหารธรรมชาติครับ เพิ่งออกจากตัวเมืองหลวงพระบางได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรครับ มีร้านค้าตามรายทางครับ นี่ก็จะเป็นทางรถไฟลาวจีนข้ามแม่น้ำโขงครับ จากหลวงพระบางมุ่งหน้าไป อุดมไซครับ เข้าสู่เขตเมืองปากอูครับ หมู่บ้านที่เต็มไปด้วย วิถีดั้งเดิมของชาวบ้านริมโขงครับพี่น้อง มีการต้มเหล้าพื้นเมืองและก็ ทอผ้าหาปลา อยู่ปากแม่น้ำอูกับแม่น้ำโขงครับ จุดนี้มีถ้ำติ่งกันเที่ยวชมครับ ตอนนี้เดินทางมาฮอดตัวเมืองปากอูแล้วครับ เมืองที่มีที่เที่ยวครับถ้ำติ่งครับ ที่ขึ้นชื่อแล้วก็ นั่งเรือจาก หลวงพระบางมาเที่ยวครับพี่น้องแถบนี้นะครับ นี่เขื่อนไฟฟ้าน้ำอูครับ ที่เมืองปากอูครับ ชมวิวระหว่างทางไปเรื่อยครับ จากปากอูสู่เมืองน้ำบากครับ มันจะผ่านบ้านน้ำท่วมบ้านปากมองแล้วก็ไป ที่เมืองน้ำบากแล้วก็ไปทางที่บ้านหนองเขียวครับ ยังอีกไกลเติบครับพี่น้องกว่าจะฮอดที่หมายนะครับ ระหว่างทางจากเมืองปากอูไปที่ บ้านน้ำท่วมมันจะมีทุ่งนาข้ามบันไดครับพี่น้อง คันว่ามาในช่วงหน้าฝนแม่นสวยงามเลยล่ะครับ หมู่บ้านแถบนี้จะมีทุ่งนาคาบบันไดครับ มาหน้าฝนนี้จะได้เห็นวิวทุ่งนาสวยระหว่างทางครับ บรรยากาศครับทุ่งนาคาบบันไดครับระหว่างทางครับที่เมืองปากอูครับ ต้องมาหน้าฝนครับจะงามกว่านี้นะครับ ส่วนในยามแล้งนี่เพิ่นปลูกผักกาดครับพี่น้องขายนะครับผักกาดกับสลัดครับแล้วก็มียาสูบเพิ่นนอนเฝ้าสวนเกษตรเพิ่นเลยครับพี่น้องแถบนี้นะ ส่วนเทิงภูเพิ่นจะปลูกต้นไม้ต้นสักครับพี่น้องแถบนี้ครับ แล้วก็มีมันต้นครับ โอ้ผักกาดพี่น้องเอ้ยปลูกผักกาดกำลังเก็บไปขาย ยามแลงนะครับ มาหน้านี้ท้องฟ้าเริ่มหลัวแล้วครับ แล้วก็ฝุ่นเริ่มหลายแล้วครับ อยากเห็นธรรมชาติงามๆมาหน้าฝนด้วยครับพี่น้องครับปลายฝนต้นหนาวเส้นทางนี้มันมีภูเขาให้ชมครับ รถตู้โดยสารแวะเติมน้ำมันระหว่างทางที่เมืองปากอูครับ แถบนี้วิวภูเขางามพี่น้องจะเป็นเทือกเขาหินปูนครับ ปั๊มน้ำมันระหว่างทางครับ ปั๊มน้ำมันวิวสวยครับเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ต้องไปให้สุดที่เมืองงอยพี่น้อง ไปหาชมภาพมุมสูงทะเลหมอกผาส้มนางผาแดงไปบ่ถือติดต่อลาวินโดให้เพิ่นพาไปเที่ยว บ้านนี้มีตลาดพร้อมครับ คนที่เดินทางจากหลวงพระบางไปหนองเขียวโดยรถตู้โดยสารก็ซื้ออาหารพวกขนมน้ำดื่มมาไว้สำรองไว้ครับเพื่ออยู่ระหว่างทางครับพี่น้องว่าการเดินทางเนี่ยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับแถวนี้ชาวบ้านหาปลาได้หลายครับพี่น้อง บางหลังคาเรือก็จะเอาปลามาลมควันแล้วก็วางขายตามข้างทางครับ
นี่นะขายปลา
หมู่บ้านนี้เพิ่นตัดพื้นไว้แคมทางหลายๆพี่น้องสงสัยเพิ่นเอาไว้ขายครับพี่น้อง จะเป็น ง่าไม้ง่าต้นซักครับ เส้นทางแถบนี้มันแคบพี่น้องรถติดครับสวนทางกันลำบาก ข้างหน้ามีรถบรรทุกจีนสวนทางมาครับ นี่คันใหญ่เลยครับ สองสามคันเลยครับพี่น้อง ทางมันแคบนะ โอ้รถตู้ขนาดใหญ่เลยครับคันนี้ครับ เส้นทาง เลียบริมน้ำอูครับ มาถึงจุดที่เดินทางค่อนข้างช้าเพราะว่ารถมันติดหลายพี่น้องครับ รถติดยาวเลยครับรถบรรทุกมันเยอะครับ
เข้าสู่จุดลำบาก
บ้านห้วยหกครับหมู่บ้านนี้มีการปลูกผลไม้หมากเกี้ยงแล้วก็เอามาขายตามริมทางครับ ก่อนฮอด เขตเมืองน้ำบากครับพี่น้องเป็นตามหน้าทางเลยครับพี่น้อง เต็มไปด้วยหมากส้มเกี้ยงครับ ของดีอีก วันหนึ่งผลไม้ชาวลาวเหนือครับ ตอนนี้เราเดินทางมาฮอดที่บ้านน้ำท่วมแล้วครับเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ ก่อน ไปฮอด บ้านปากมองครับพี่น้องทั้งบ้านน้ำท่วมบ้านปากมองเป็นหมู่บ้านที่มีความเจริญครับเพราะว่ามันเป็นทางผ่านที่จะไปประเทศจีนครับพี่น้อง หมู่บ้านนี้มีทั้งธนาคารตลาดชุมชนขนาดใหญ่เลยครับ หมู่บ้านเจริญครับ มีหลังใหญ่ๆครับ หมู่บ้านแถบนี้เป็นหมู่บ้านที่มีความเจริญ ทั้งตลาด ธนาคาร แล้วก็พวกร้านขายรถขายคำ แล้วก็ มี เรือนพักเกสต์เฮาส์ ให้เราได้ เลือกนอนหลายหลังเลยครับ แล้วก็มีตลาดขนาดใหญ่พี่น้องหมู่บ้านนี้ครับ
โอ้เฮือนพักใหม่ครับ น้ำท่วม
บ้านน้ำท่วมเมืองน้ำบาก
ท่วมเก้าหกเก้า เดินมาหาวันนี้ ไปทางโลก ตลาดที่ เดินพักเป็นสิบนะครับ มีตลาดธนาคารแดงด้วย
ครับหมู่บ้านระหว่างทางครับพี่น้องเพราะน้ำท่วม ธนาคารศูนย์การค้ามีทุกอย่างเลยครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่ประมาณนี้นะ ร้านค้ามินิมาร์ทขายปลีกโรงแรมมีเป็นสิบเป็นซาวหลังเลยครับ
มีบ้านโนนสวรรค์
โอ้ครับบ้านคฤหาสน์ครับกำลังสร้างครับ
เอาเงินพักเงินพักนี่ เออยังไงเงินพักเลย
บ้านปากมองครับสามแยกหมู่บ้านขนาดใหญ่ครับ สามแยกเลี้ยวซ้ายไปอุดมไซพงสาลีแล้วก็ประเทศจีนส่วนเลี้ยวขวานี่จะไปหนองเขียวเมืองงอยแล้วก็
จะเดิน มีเงินพักใหม่เลย เงินพักนางป้อม
สามารถไปได้ฮอด
จะมันตั้งชื่อขี้ง่ายเนาะเงินพักนางป้อม
แขวงหัวพันครับ หมู่บ้านนี้ มีที่พักหลายครับตามปลายทางเลยครับที่หลังใหญ่ๆแล้วก็สร้างใหม่ตลอดเลยครับ ใกล้จะถึงที่หมายปลายทางแล้วครับ อีกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรครับ ตอนนี้รถตู้พามาฮอดเมืองน้ำบากแล้วครับ เป็นเมืองที่ เป็นเมืองทางผ่านที่จะไป แขวงหัวพันครับพี่น้องเส้นทางนี้นะครับ มีทั้งตลาดเช้าตลาดแลงครับ ตลาดเช้าจะใหญ่กว่าตลาดแลงแล้วก็ของขายอาหารพื้นบ้านอาหารธรรมชาติหลายครับ ตลาดเช้า ที่เมืองน้ำบากครับใครที่มาค้างคืนที่เมืองน้ำบากหรือว่าอยากมา ย่างตลาดตื่นแต่เช้าพี่น้องหกโมงครึ่งมาหาเจ็ดโมงครับ มาสายกว่านี้ของขายมันจะบางๆแล้วพี่น้อง มาเที่ยวกันได้ครับที่เมืองน้ำบากครับ ตลาดเช้าเมืองน้ำบากเป็นตลาดใหญ่เลยพี่น้องตลาดนี้นะ นี่ครับทางเข้าของตลาดครับ
แม่ของออนทัวร์ก็ชอบครับ
โอ้กำลังจะมุงหลังคาตัวนี้
ไม่ ชื่อนะ คนนางบ้าน
สะพานข้ามน้ำบากครับ
โอ้คนน่ะ อ้าคนซ่อนอยู่
โอ
เก็บ้ไข่
หาอยู่หากินพี่น้องเต็มริมน้ำเลย ในช่วงเดือนเก้าเดือนสิบวันนี้จะเป็นสนามแข่งเรือที่เมืองน้ำบากครับ อีกหกกิโลเมตรครับถึงเมืองงอยครับบ้านหนองเขียวนะครับ เมืองงอยใหม่ที่ตั้งอยู่ที่บ้านหนองเขียว
โอ้โห
ไกลแล้วครับ
หลายเว้ย
บ้านนี้วิวสวยครับพี่น้องบ้านนี้นะมันจะเป็นค้อยลงไปแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นวิวภูเขาด้วยครับ ภูเขาลูกใหญ่เติบครับพี่น้อง
โอ้โห
ถึงแล้วครับ เมืองงอยครับบ้านหนองเขียวครับ
โอ้ เด็กๆวัยรุ่นมันทำอะไรกันตากแดด
สะพานครับพี่น้องสะพานจุด viewpoint ครับที่ บ้านหนองเขียวเมืองงอยครับพี่น้องครับไฮไลท์เลยครับมาถึงแล้วเด้อพี่น้องทางถึงแมนผาชมนางครับย่างขึ้นไปประมาณสามนาทีจะฮอดจุดชมวิวครับ นี่คือจุดเช็คอินแล้วก็ จุดท่องเที่ยวชมธรรมชาติครับที่หนองเขียวอากาศเย็นครับหมู่บ้านนี้ครับพี่น้อง เอาสิค้างคืนที่บ้านหนองเขียว
จินตนาการว่าถ้าโดดลงไปแล้วจะเป็นยังไงนักท่องเที่ยวมาโดดเยอะนะครับ
แล้วก็ขึ้นไปเที่ยวชม ยอด
แล้วก็ตายเยอะ
จุดชมวิวที่ผาชมนางกันพี่น้อง
ถ้าโดดแล้วตายนะ
มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว
สูงเกินไป
เมืองหนาวเต็มไปด้วยธรรมชาติกลางหุบเขาครับ
ลงไปลึกอ่ะ แล้วมัน มันเรียบ
ช่วง high season ช่วงนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเต็มเลยพี่น้อง พากันมาผจญภัย adventure อย่างเที่ยว ชมหมู่บ้านชนบทกลางป่าเขาที่เมืองงอยเก่าเพื่อจะนั่งเรือจากบ้านหนองเขียวไปที่เมืองงอยเก่าประมาณหนึ่งชั่วโมงครับพี่น้องในการเดินทางกันนะเราจะย่างรอเที่ยวหมู่บ้านข้างหน้าครับ
สบายโอ้
เอาครับมาฮอดแล้วพี่น้อง ถึงแล้วครับที่หมายปลายทางบ้านหนองเขียวเมืองงอยแต่ว่ารถโดยสารนี่เพื่อนมาจอด ส่งผู้โดยสารที่ฝั่งบ้านซบพุนครับบ้านซบพุนก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีวิวหลักล้านครับพี่น้องครับนี่คือสุดยอดบรรยากาศหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยป่าธรรมชาติหุบเขาเทือกเขาหินปูนแล้วก็มีจุดชม viewpoint หลายบ่อนเลยว่าจะเป็นผาแดงผาสมนางที่เราจะมาเที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาติงามๆในกันที่เมืองงอยแขวงหลวงพระบางครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วหลวงพระบาง บ้านสบคุณบ้านหนองเขียวครับ บ้านไอลาวิโดครับไกด์นำเที่ยวคู่ใจครับ อยากมาเที่ยวทัวร์ลำบากครับติดต่อลาวิโดด้วยพี่น้อง เมืองงอยครับเมืองงอยคอยรัก อกหักที่สบคุณพี่น้องมีสะพานจุดนี้ชมวิวกับ คุ้มค่ากับการมาเที่ยวที่หมู่บ้านนี้แหละครับแถบนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านสบคุณหรือว่าบ้านหนองเขียวมีที่พักทั้งสองหมู่บ้านเลยครับพี่น้อง ถ้าเรือจะอยู่ฝั่งบ้านหนองเขียวเดินทางไปที่บ้าน
สั่นนะครับไม่บักหลาย
ไปที่เมืองเก่านะไปที่เมืองงอยเก่านะครับพี่น้องครับเนี่ยครับ ว้าว สุดๆเลยครับพี่น้อง ครับ ได้บรรยากาศที่สุดเลยครับพี่น้องครับ เส้นทางไปเมืองงอยเก่าพี่น้องนั่งเรือไปประมาณหนึ่งชั่วโมง เส้นทางที่สุดครับ เจอกัน นี่คือบรรยากาศ ถนนกลางตัวบ้านหนองเขียวพี่น้อง ในช่วงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาสู่เมืองงอยเพื่อมาย่างป่าเที่ยวชม หมู่บ้านกลางหุบเขาบ้าน ห้วยแสนบ้านห้วยบ่อบ้านนากลางครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านอยู่ในเขตเมืองงอยเก่าครับพี่น้องครับนั้นจะเป็น สินค้าอาหารพื้นเมืองของชาวบ้านหนองเขียวครับพี่น้อง โอ้ร้านกาแฟเพียบครับช่วงนี้ครับ ทริปนี้เราพักอยู่ เฮือนพักอาทิตย์ครับ เป็นเฮือนพักชมวิวสะพานครับวิวภูเขาที่อย่างสวยงามเลยพี่น้อง เราจะชมวิวกินเบียร์เย็นๆอยู่ริมน้ำอูครับพี่น้อง <laughs> ถึงที่พักแล้วครับ เมื่อนี้เราพักที่บ้านหนองเขียวครับเฮือนพักอาทิตย์ อยู่ตรงท่าเรือเลยครับ อยู่ใต้สะพานเลยครับ สะพานแล้วก็ผาชมนางผาแดงครับ viewpoint ที่ฝั่งบ้านซบหุนครับพี่น้อง ขึ้นไปนี่ตอนแรกก็งาม ตอนเช้ากับวิวหลักล้าน ตอนแรกนี่ชมวิวพระอาทิตย์ตกตอนเช้านี่ ชมทะเลหมอกครับ ข้างเทิงนี้สามารถย่างขึ้นไปแล้วกันนอนกลางเต็นท์ได้พี่น้อง ติดต่อผ่านบริษัททัวร์ของลาวินโดครับ ไอ้ค่ารถจาก Luang Prabang มาที่หนองเขียวคนตัวใดไอ้
คนละแสนหา
แสนห้าหมื่นกีบเนาะโอ้โดยขอบใจเด้
อ่าแสนห้า ขอบคุณครับ
อขอบใจเด้อ นี่คือท่าเรือโดยสารครับ จากหนองเขียวไปเมืองงอยแล้วก็ไป เมืองขวาแขวงพงสาลีครับ จากหนองเขียวไปที่เมืองงอยเก่าใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ส่วนจากหนองเขียวไปที่เมืองขวาใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง ในการเดินทางเรือออกวันละเที่ยว สิบเอ็ดโมงเช้า ถึงกับเกือบค่ำพี่น้อง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ วิวหน้าระเบียงห้องพักชั้นสองครับ
พี่น้องชาวลาว ชาติ จีนญี่ปุ่น ฝรั่งเกาหลี บนโน้นเป็นจุดชมวิว เขาเรียกว่าผาชมนางนะครับ ใช้เวลาเดินขึ้นไปประมาณสามสิบถึงสี่สิบนาทีครับ เป็นท่า ท่าเรือโดยสาร เราเป็นประเทศเวียดนาม
สบายดี หลังจากที่เราชมวิวหน้าระเบียงแล้ววันนี้เรามาชมบรรยากาศภายในห้องพัก คืนละสามแสนกีบเตียงคู่ที่ห้องพักเฮือนพักอาทิตย์กันพี่น้องครับ เป็นห้องโอ้ครับพี่น้องครับ มีทั้งแอร์แล้วก็พัดลมครับพี่น้องเป็นห้องที่มีระเบียงชมวิวบรรยากาศงามๆแม่น้ำอูและก็สะพานข้ามไปฟากบ้านสุพุนได้อย่างลงตัวสวยงามอีหลีครับพี่น้องปานนี้นะครับ ได้อย่างสวยงามอีหลีครับโอ้ครับนี่คือห้องพักของเราในคืนในทริปนี้ที่บ้านหนองเขียวครับพี่น้อง ช่วงบ่ายที่บ้านหนองเขียวครับ ช่วงนี้ฝรั่งหลายแห่งครับพี่น้องเลาะเที่ยว แถบนี้ครับ แล้วกาแฟร้านเบเกอรี่ครับ อาหารสไตล์ตะวันตกครับ วิวบรรยากาศถึงสะพานข้ามน้ำอูไปบ้านสมหุนงามตลอดเวลาเลยครับ งามทุกฤดูกาลเลยครับพี่น้อง มาเช็คอินได้ครับพี่น้องในการเดินทางมาเที่ยวที่ลาวเหนือครับ มาแล้วครับเรือโดยสารรอบบ่ายสองโมงครึ่งครับ จากหนองเขียวไป เมืองงอยเก่าหนึ่งชั่วโมงในการเดินทางครับ ไปแบบ slow life ครับ นี่น่าจะเป็นเรือนำเที่ยวครับพี่น้องไปแบบส่วนตัวนะครับ บ้านหนองเขียวครับหมู่บ้านกลางหุบเขาครับ ขึ้นมาชมวิวและหาเหนือเลยครับพี่น้อง ตะเวนกำลังจะตกดินครับ